สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ 31 เดือนตุลาคมนะคะ ปีพุทธศักราช 2567 นะคะ พี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ เน้นย้ำโค้งสุดท้ายนะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เนาะแอดนำมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคน2แนวทาง2อาจารย์ด้วยกันนะคะ พี่น้องคะก็มีแนวทางจากลุงติ้งเชียงคานนะคะ ลุงติ้งเชียงคานนะคะ แล้วก็มีแนวทางจากอาจารย์เคยทำได้ค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้อาจารย์เคยทำได้เล่าบ่สะดวกที่สิให้สัมภาษณ์นะคะ เพราะว่าอาจารย์เพิ่นบ่สำบายเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าอาจารย์เราก็ฝากแนวทางมาให้แอดนำฝากพ่อแม่พี่น้อง FC บ้านเฮาสุขุสุคนอยู่นะคะ พี่น้องคะเอาแนวทางมื้อนี้นะคะ ของทั้งสองอาจารย์สองท่านนะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ
เออหวัดดีแล้วมื้อนี้มื้อสุดท้ายแล้วมื้อนี้
แมนค่ะลุงติ้ง
อืม เพราะว่ามันคาใจนะ
คาใจอันใดคะลุงติ้งคะ
มันคาใจว่าไอ้ มาคิดเบิ่งแล้วว่าเอ๊ะเลข5กับ8นี่มันมาตัวหนึงแล้วมันสิออกใส่กันบ่มาคิดอยู่แล้ว
ค่ะ
สงสัยว่าสิเอาใส่หรือบ่ใส่สินะ
โอ้ค่ะ
น่า สูตรเดียวกันกับอัน สัญจรนั่นนะ
ค่ะ
ที่ลุงติ้งส่งไปนะ15งวดงวดนี้เป็นงวดที่16มันฮิตคือเดียวตั้งแต่41นะเลขมานะ
โอ้นี่เด้ที่ลุงติ้งส่งมาเนาะค่ะ
เออเพราะว่ามันสิมี4 5 8 9สินะ
ค่ะ
เออเฮ็ดจั่งใดมันก็หลุดยากเลข4ตัวนี้นะมันนี่ลุงติ้งเอา4กับ9ทิ่มแล้วนะ
ค่ะ
แล้วมันนี้มันเหลืออยู่5กับ8แล้ววันนี้มาเบิ่งแล้ว8นี่มันสิมี8หยังสิเดว่าสิใส่68กับ58แล้วมาเบิ่งแล้ว ใส่บ่ได้
เอาใส่บ่ได้บ่คะ
มัน เออใส่บ่ได้แล้ว คันถ้าเพิ่นมักก็แล้วแต่เพิ่นสินะแล้วมันนี้ลุงติ้งนั้น มันเน้นได้มันนี่มันเน้นคือ50กับ53สองตัวเขาเนี่ย
มื้อนี้เน้น50กับ53
เออ ถ้าตามความมันต้องมาหั่นสินะ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าเลขสามตัวก็ใส่ไปฮะแน่
ค่ะ
อยู่ฮะแน่ อยู่ไอ้ที่ใบหนึ่งฮะนะ
อันนี้อันที่150 050นี่บ่ลุงติ้งเอาใบนี้แม่นบ่คะ
เออ เออเออเออฮะแน่ฮะแน่สามตัวนะ
อืมค่ะลุงติ้ง
แต่สองตัวคือเก่าฮะนะสองตัวเนาะบ่เปลี่ยนแปลง
จ้า
แต่ว่ามันไปเน้น94กับ04ฮะนะ
ค่ะอ๋อเน้นสุดๆคือ94กับ04ล่างเนาะค่ะ
อันน้องนั้นก็กันไว้อันนี้คือกัน กันห้ามมันมี53กับมันมี58หรือมีอะไรไปหันก็
จ้า
มันเน้น53กับ50 50กับ53เฮาเนาะแล้วก็ อันเพิ่นสิกลับสิก็เรื่องของเพิ่นนะแต่ว่าหลวงที่ให้ไปมันแค่บ่กลับนะ
จ้า
แล้วแต่ว่าเลขมันแค่นๆละน้อยตัวแล้วไป
คือแคนๆมื้อนี้เอาชุดนี้เนาะค่ะลุงติ้งเนาะ
เออเออเออชุดนี้มื้อนี้ตกท้ายแล้วมื้อนี้เพราะว่าเมื่อคืนนี้ เบิ่งเบิดคืนฝันก็แม่นอยู่ฝัน บ่ดีหรอกมื้อคืนมื้อวันพุธนะ
โอ้ฝันบ่ดีเหรอคะ
บ่ต้องเชื่อมันขันฝันมื้อมันพุธยามใดก็แล้วแต่ฝันดีบันใดก็ช่าง
โอ้คือวันพุธนี่ถ้าเฮาฝันวันพุธนี่เฮาบ่ต้องเชื่อติลุงติ้ง
บ่เชื่อบ่เชื่อบ่เชื่อมันบ่ต้องเชื่อมัน
อีหยังก็สร้างแม่นบ่คะลุงติ้งคะ
ฝันเห็นตัวแดงที่ครึ่งก็ช่างบ่ต้องเชื่อมัน
อืมเฉพาะวันพุธเนาะ
เฉพาะวันพุธวันเดียว
ค่ะ
นอกนั้นขอเชื่อได้อยู่แต่ว่าวันพุธนี้อย่าเชื่อมันเด็ดขาดผู้บางคนนี่ให้มาบ่จักฝันมื้อใดก็ให้ไปตะคือตะคือแล้วมันบ่เข้านะแม่นแบบนั้นเนาะ
ค่ะ อืมค่ะ
เพราะว่าฝันมื้อบ่ดี
ค่ะ
แล้วก็มีแค่นั้นเนาะนะ
จ้าลุงติ้ง
ที่ส่งไปให้แน่นะก็สรุปให้เบิ่งเฮินเบิ่งเลย
จ้า คือเน้นๆมื้อนี้ลุงติ้งคะชุดบนนี่2ตัวนี่50กับ53เนาะค่ะ
เนาะ เออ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 
แล้วก็ล่าง 94กับ04ที่เน้นๆเนาะค่ะ
เออเออเออ
จ้าจ้าลุงติ้งได้เลยค่ะ
เอาโชคดีโชคดี
โชคดีขึ้นกันนะคะลุงติ้งค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องคะชุดนี้นะคะเป็นแนวทางของลุงติ้งเชียงคานนะคะพี่น้องคะอันนี้เป็นลายมือของลุงติ้งเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะลุงติ้งแล้วก็เน้นให้เน้นสุดๆแล้วว่าสั่นพี่น้องค่ะเดี๋ยวแอดสิมาสรุปให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังอีกเทื่อนึงพี่น้องแคปหน้าจอลายมือของลุงติ้งเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางในคลิปนี้แอดนำมาฝากพ่อแม่พี่น้องอยู่2แนวทาง2อาจารย์นะคะมีของลุงติ้งเชียงคานแล้วก็แนวทางจากอาจารย์เคยทำได้นะคะพี่น้องคะเอาของลุงติ้งนะคะ สุดบนนะคะพี่น้องคะ ที่ลุงติ้งเราเน้นๆคือ50กับ53ตัวขีดเส้นนะคะพี่น้องคะให้พ่อแม่พี่น้องสังเกตเบิ่งนะคะพี่น้องแล้วก็ล่างเนี่ยลุงติ้งเราก็เน้น94กับ04นะคะแต่ว่าคู่อื่นถ้าพ่อแม่พี่น้องมัก ในชุดนี้นะคะก็ นำไปพิจารณาพร้อมเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ ต่อมาค่ะพี่น้องคะเป็นแนวทางจากอาจารย์เคยทำได้นะคะ อาจารย์เราฝากแนวทางมาเพราะว่าอาจารย์เราบ่สบายนะคะ พี่น้องคะเอาแนวทางชุดบนของอาจารย์ค่ะมี 607 706 06 กับ 07 ค่ะล่าง 90 นะคะ พี่น้องคะแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้เนาะค่ะ พี่น้องเนาะสำหรับแนวทางทั้งสองอาจารย์สองแนวทางนะคะ พี่น้องคะมื้อนี้อาจารย์เคยทำได้ เราบ่ค่อยสำบายปานใดนะคะเราก็เลยบ่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์นะคะ แต่ว่าอาจารย์เราก็ใจดีนะคะเราก็ให้แนวทางมาเนาะพี่น้องคะจังใดก็นำไปพิจารณาเบิ่งนะคะ ทั้งสองแนวทางสองอาจารย์นะคะถ้ามักถ้าชอบแนวทางของทั้งสองท่านนะคะ พี่น้องหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้ในเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับงวดมื้อวันที่ 1 พฤศจิกายนนะคะหาเทียทั้งสองอาจารย์เพิ่นนำโชคลาภมาให้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องคะทางช่องกะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนโชคโชคมันมัน ลำลำไปรวยเฮงๆปังๆค่ะ ขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุขุสุขคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับแนวทางในคลิปนี้นะคะ ขอขอบบุญขอบคุณทั้งสองแนวทางสองอาจารย์ค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจากลุงติ้งเชียงคานค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจากอาจารย์เคยทำได้นะคะ แล้วก็ขอให้อาจารย์เคยทำได้นี่เศร้าป่วยเร็วๆเนาะค่ะ ถ้าอาจารย์ได้ฟังคลิปนี้อยู่นะคะ ก็ให้อาจารย์เศร้าป่วยเร็วๆค่ะ แล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ ที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ พี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาด กับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เข้ามาแล้วนะคะ พี่น้องคะก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารจากทางรายการนะคะ ที่รายการนำมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะ พี่น้องคะ ช่องน้อยๆก็ขอฝากไว้ในดวงใจอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องนี่เด้อพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมนะคะ พี่น้องถ้ามักถ้าชอบแนวทางของทั้งสองอาจารย์นะคะ พี่น้องคะหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมนะคะมื้ออื่นกะประกาศผลแล้วนะคะ พี่น้องคะจังใดกะให้พ่อแม่พี่น้องโชคดีโชคหมานไปนำกันสุขุสุขคนนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เขามาเห็นคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเอาไว้พ้อกันใหม่ กับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ